รวมถึงธนาคารกรุงเทพนะคะ แล้วก็บริษัทอีซูซุนะคะที่ได้ให้การสนับสนุน รายการของเรา จุดประสงค์ของรายการนี้เพื่อที่จะให้เป็นเวทีให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ทักษะการประกอบอาชีพเครื่องแต่งกายแล้วก็ประเภทเครื่องดื่มนะคะโดยที่ในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีน้องๆ146โรงเรียนนะคะ40 จังหวัดเข้ามาส่งเข้ามาประกวดนะคะโดยที่การแข่งขันเนี่ยแบ่งเป็น2รอบในรอบแรกเนี่ยเป็นการทำ pitching นะคะน้องๆจะมาเล่าเรื่อง ธุรกิจของตัวเองนะคะส่วนรอบสุดท้ายเนี่ยเป็นการตอบคำถามนะคะ ทดสอบความรู้ไม่ว่าจะเป็นความรู้ด้านคณิตศาสตร์เพราะว่าเวลาทำธุรกิจต้องมีความรู้ด้านคณิตศาสตร์นะคะความรู้รอบตัวความรู้เกี่ยวกับการดูแลสังคมนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้ทีมที่ชนะเลิศมาแล้วนะคะแล้วก็คนที่ชนะเลิศเนี่ยจะได้ทุนการศึกษารวมถึงได้เดินทางไปศึกษาดูงานที่ประเทศสิงคโปร์นะคะแล้วก็น้องๆอีก13คนนะคะที่เป็นผู้เข้ารอบทีมสุดท้ายก็จะได้ไปเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่โรงเรียนมีชัยพัฒนาที่จังหวัดบุรีรัมย์ด้วยพร้อมๆกันนะคะ ดังนั้น